ดูปากนะ ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำ
กูว่าคะแนนแรกแล้วมั้งเนี่ย
หมื่นสี่ล้านหมื่นสี่ล้าน หมื่นสี่ล้าน
อุ้ย เอาตังค์เอาตังค์
หมื่นสี่ล้าน
นี่เขารู้
หมื่นสี่ล้าน
นี่ไม่รู้ราคาเรือดำน้ำมาเอา
ปิด สี่ล้าน
ปิดที่สี่ล้าน
งานประมูลเนี่ย
พฤศจิกาพฤศจิกาพฤศจิกา
ประมูลเดือนนี้ ประมูลเดือนนี้
ที่ศาลาที่ศาลา ที่ศาลา
ตรงนู้น
เดือนพฤศจิกาแต่ที่ศาลา
ปิดสี่ล้านเดือนพฤศจิกาที่ศาลา
กีกายกากีกายกา กีกายกา
อันนี้กูต่อให้ไม่ได้
เหี้ยอะไรวะ
อันนี้ไม่รู้เรื่องกับมันยังไง
ไก่แก่แก่ไก่แก่แก่ ไก่แก่แก่
ไก่แก่แก่ ตอบคือ
ไม่มีแดกไม่มีแดก
ว้าย จบที่คำว่า
ไม่มีแดก
ไม่มีแดกทีนี้ก็บอกคนดูก่อนว่ามันเป็นเรื่องราวทุกคน
มันมีเรื่องราวนะ
จริง
ราวหมดเลย
ไม่มีแดกกันนะ
ไม่มีแดกแล้ว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าไก่แก่แก่
ไก่แก่แก่
มันทำหากินไม่ได้แล้ว
ไก่แก่แก่
กีไก่กา
กีไก่กา เป็นไก่
ไก่แก่พูดไม่รู้เรื่อง
เหี้ยวะ
กีไก่กาอะไร
เพราะอยู่ที่ศาลา
ที่ศาลา
ที่ศาลา
สถานที่นี่คือที่ศาลาทำอะไรกัน
พฤศจิกา
เดือนพฤศจิกา
ศาลาเดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกาเนี่ยที่ที่ศาลาเพราะว่าอะไร
ปีสี่ล้าน
ปิดที่สี่ล้าน
ประมูลอยู่ศาลา
ประมูลน่ะ
ศาลา
ปิด
ประมูลอยู่ที่ศาลาเดือนพฤศจิกา
ไงต่อ
หมื่นสี่ล้าน
หมื่นสี่ล้านมีคนหนึ่งยกหมื่นสี่ล้านไม่เอา ปิดที่สี่ล้านพอ
ปิดที่สี่ล้าน
เพราะว่า
หมื่นสี่ล้าน
นี่เป๊ะเลยคำตอบก็คือ
ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
ไหนมึงพูดหน่อยดิ
ปืนฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำ
ไอ้จับเป็นเรื่องเป็นราวเฉย มั่วไอ้เหี้ยมั่ว
ไม่หุบปากด้วยน้ำอย่างเงี้ย น้ำอย่างเงี้ย กูนึกว่าล้าน